แปดแข้งลิเวอร์พูลอนาคตยังไม่แน่นอน หงส์ตาลุกคูดุสมีค่าฉีกสัญญา เทรนต์ออกเดทแล้วจ้า สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สอง พฤษภาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มีเรื่องราวของอนาคตแข้งหลายๆคนที่มีการพูดจากสื่อสายหงส์แดงนะครับว่าใครอนาคตยังไม่แน่นอนบ้างในซัมเมอร์นี้ เดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงกันแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณเลยนะครับ ผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับ นั่นก็คือ Popcorn Major นั่นเองนะครับ ใครที่ต้องการกินป๊อปคอร์นรสชาติที่คุ้นเคยเหมือนกับกินที่โรงหนังของเมเจอร์นะครับ วันนี้มาในรูปแบบซองนะครับ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้น หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็พวกกูเม่มาร์เก็ตโลตัสอะไรเงี้ยมีหมดนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ มี สาม รสชาตินะครับ รสข้าวโพดปิ้ง รสคลาสสิก แล้วก็รสชีสนะครับ อร่อยทุกรสชาติเลยนะครับ นี่ตั้งด้านหลังผมเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง Premium Craft Pizza ด้วยนะครับ นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีเลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขา ต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับ มาครับก็เริ่มต้นกันเลยนะครับวันนี้ขอไปกันที่ข่าวแรกนะครับ เรื่องราวของจอห์นอัชเบิร์กกันก่อนเลยเป็นน้ำจิ้มนะฮะ ล่าสุดก็มีการ confirm ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับว่าจอห์นอัชเบิร์กนะครับ โค้ชผู้รักษาประตูของเราเนี่ยที่ทำงานมาอย่างยาวนานเขาบอกว่า สิบห้า ปีนะ อยู่กับทีมเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า อะฮะ อยู่มาตั้งแต่ สองพันเก้า ตอนแรกๆเลยนะครับทำงานเป็นโค้ชเยาวชนก่อนแล้วตอนหลังก็ขยับขึ้นมาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะครับ สิบห้า ปีกับเส้นทางที่อยู่กับลิเวอร์พูลก็จะจบลงในซัมเมอร์นี้เหมือนกันนะครับ โดยหลักๆเลยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยพูดแกก็แถลงนะ นี่ในในใน ไอ จี หรือว่า Instagram ของตัวเองนะครับ หลักๆเลยเขาก็บอกว่าเขาตัดเขาใช้เวลาตัดสินใจอยู่พักสักพักหนึ่งเลยว่า เอ๊ะ เอ่อ เจอร์เก้นคล็อปก็ไปแล้วอะไรเงี้ย เขาจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อดี แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจแล้วว่า เขาก็จะขออำลาทีมด้วยเช่นกัน สิบห้า ปีแล้วยาวนานมากๆ เขาแบบรักรักสโมสรแห่งนี้มากๆ โอ้โห มัน สิบห้า ปีมันไม่ใช่การทำงานที่สั้นเลยนะครับ นานมาก แล้วเขาก็บอกว่า ถึงเวลาเขาก็เหมือนวิเคราะห์แล้วว่านี่คือ right time อะนะแบบ right time for start a new challenge อะมันเหมือนเป็นการแบบถึงเวลาเหมาะสมที่จะได้เออลองไปทำอะไรสิ่งอื่นๆ new challenge ความท้าทายใหม่ๆอะครับเออเหมือนเหมือนเป็นเวลานั้นพอดีแล้วเขาก็ชื่นชมสิ่งต่างๆนานา ชื่นชมแฟนบอล ชื่นชมเจอร์เก้นคล็อปนะ ว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเป็นกุนซือที่แบบโอ้โหดีที่สุดของลิเวอร์พูลดีที่สุดของเมือง แล้วก็อาจจะดีที่สุดในโลกคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างพูดถึงกับผู้รักษาประตูที่ร่วมงานกันมาทั้งอาเดรียน อาริซงเบเกอร์ ทั้งเคเลเฮอร์ พวกนี้แบบสุดยอดมากๆอ่ะพูดหลายอย่างอ่ะแต่ว่าใจความสำคัญคือการออกไปหาความท้าทายใหม่แล้วก็ สิบห้า ปีแล้วไง คนเราอาจจะอยากขยับขยายนึกภาพออกใช่ไหม อ่ะก็ขออวยพรนะครับกับจอห์นอาร์เชอร์เบิร์กแล้วกัน ครั้งหนึ่งเคย ตอนก่อนที่อาริซงเบเกอร์จะมาเขาก็เคยถูกแฟนบอลเนี่ย เป็นเป็นแพะเลยนะ เป็นแพะที่แบบแฟนบอลลุมลุมกระทึงเลยนะฮะ เออ แบบแต่พอวันหนึ่งประสบความสำเร็จแล้ว ตอนนี้แฟนบอลก็ให้การยอมรับอาร์เชอร์เบิร์กมากขึ้นนะครับ ส่วนทัฟเฟอร์เรลเนี่ยยังไม่มีการ confirm นะว่าจะอยู่หรือจะไปยังไม่มีการ confirm จากสื่อใดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรารออัปเดตกันแล้วกันมันเนี่ยยังมีโค้ชอย่างทัฟเฟอร์เรลอยู่ แล้วก็มีโรบินสันด้วยมั้งอ่ะแล้วก็ต้องรอดูว่าทาง อาร์เนอร์สล็อตจะนำจะไปเอาโค้ชผู้รักษาประตูใครมาหรือเปล่า แต่ว่ามันมีเหมือนเป็นสายข่าวในฮอลแลนด์ในโลกออนไลน์คนหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮอลแลนด์ดิแต่เขาเป็นนักนักเขียนคนหนึ่งแหละ ที่เขาน่าจะติดตาม เอ่อ ทางเฟยนูร์ดอยู่บ้าง เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลต้องไปเอาคนนี้มานะ ไจลี่ นิมิเนนนะครับ ใช่ไหมอ่านว่าไจลี่นิมิเนนไหมเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะครับของเฟยนูร์ดนี่แหละที่ทำงานกับอาร์เนอร์สล็อตมาควรไปเอามาแทนอาร์เธอร์เบิร์กที่ประกาศลาออกแล้วเขาก็มีเหตุผลต่างๆนานามากมายเดี๋ยวถ้ามาจริงบนหลังเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาว่ากันแล้วกันนี่ไจลี่นิมิเนนนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญในการ โค้ช ผู้รักษาประตูของสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตผมขออ่านสิชื่อมันดูคุ้นๆเหมือนเป็นอดีตนักบอลปะ เยลี่ นิมิเนน เคยเป็นอะไรบ้างอ๋อก็เป็นนักเตะแหละเป็นอดีตโกแหละฮะอดีตโกแล้วก็ เป็นโค้ชมาหลายที่เหมือนกันอ่ะแต่ก็ ชื่อมันคล้ายๆกับคนที่ เป็นอดีตนักเตะเราเลยนะลิมิเนนอ่ะแต่ว่ามันมันคนละคนกันนะเออคนละคนกันโอเค ประมาณนี้ทีนี้มากันที่เรื่องหลักของเรากันดีกว่าครับ เป็นสกู๊ปพิเศษเป็นกึ่งข่าวกึ่งสกู๊ปพิเศษนะครับในเว็บไซต์ Liverpool Echo นะครับรายงานโดยเอียนรอยหัวหน้าหัวหน้านักข่าวลิเวอร์พูลของเว็บไซต์ Liverpool Echo นะครับก็เป็นสายข่าววงในลิเวอร์พูลเจ้าหนึ่งเหมือนกัน เขาก็เขียนคอลัมน์นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพว่า Eight Liverpool Player นะครับ Face Uncertain Uncertain Future ก็คืออารมณ์ประมาณว่าแปดลิเวอร์พูลแปดผู้เล่นลิเวอร์พูล เจอกับอนาคตที่ยังไม่แน่นอนในขณะที่อาร์เนอร์สล็อตนะครับต้องตัดสินใจว่า จะ เก็บใครไว้หรืออะไรยังไงนะครับอ่ะ คือเท่าที่ผมเปิดดูนะ มันเกินแปดชื่อ เราต้องมาวิเคราะห์กันเองว่าแต่ละชื่ออันไหนคือไม่แน่นอนอันไหนคือแน่นอนและอันไหนคือเป็น option ที่ เอ่ออาร์เนอร์สล็อตต้องพิจารณาว่าจะเก็บไว้ใช้หรือจะปล่อยยืมหรือจะขายอ่ะมันจะเป็นแบบอารมณ์แบบนั้นนะครับมันเกินแปดชื่อครับแม้ว่าหัวข้อจะบอกแปดชื่อก็ตามเท่าที่ผมเปิดอ่านนะครับ อ่ะไล่ตั้งแต่อันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เขาพูดก่อนว่าอันนี้แน่นอน สามคนนี้ถ้าดูจากปัจจุบันอ่ะ แน่นอนว่าน่าจะไปกันแบบ free agent แยกย้ายครับแยกย้ายในซัมเมอร์นี้ก็คือเจออัลมาติปที่ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะคุยสัญญาใหม่หรือไม่ อาเดรียนเนี่ยเราเคยได้ยินข่าวมาแล้วนะว่าไปแน่ก็คือเขาก็ทำงานมานานมากนะ เขาก็จะถึงเวลาที่เขาก็จะไปเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงเตียโก้คันทาร่าก็ไม่มีข่าวเรื่องสัญญาใหม่ดังนั้นสามคนนี้ ใช้คำว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยที่น่าจะอำลาทีมแบบหมดสัญญาแบบเป็น free agent นะครับ เดี๋ยว ไอเกมสุดท้ายในบ้านนะครับที่เจอกับวูฟแฮมตันเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเกมอำลาและแน่นอนมีอำลาคล็อปแน่ๆมีแผ่นป้ายมีอะไรแน่ๆเหมือนกับที่ดอร์ทมุนด์เคยทำนะผมว่าวันนั้นจะต้องเป็นวันที่ซึ้งแล้วก็อาจจะเสียน้ำตากันได้แต่ว่าวันนั้นน่าสังเกตว่าทุกๆนัดสุดท้ายในบ้านอ่ะจะมีการมอบรูปให้กับนักเตะที่หมดสัญญาและแยกย้ายแบบฟรีเอเย่นอย่างเช่นอดัมลาลาน่า ไวนัลดุมเจมส์มิลเนอร์หรือใครก็ตามออกเรตแชมเบอร์เลนยังได้ภาพหมดเลยใครที่ก็ตามที่ไปแบบฟรีเอเย่นซึ่งเดี๋ยวเราดูในนัดสุดท้ายได้เลยถ้าภาพมาทั้งสามคนนะแบบเอาเอาภาพแบบความทรงจำมามอบให้สามคนในวันสุดท้ายนั่นแปลว่าไปแน่นอนนะครับ <laughs> ก็น่าจะตามนั้นแหละส่วนคนต่อมานะครับที่เอียนรอยเขียนถึงก็คือคนนี้แหละอันนี้ใช้คำว่าไม่แน่นอนได้เพราะว่าโอเคเคเลเฮอร์นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์เนี่ยคล็อปพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูกหมีนะฮะอยู่ต่อและก็อยู่ต่อข้อเสนอดีๆมันยังไม่เข้ามาด้วยแหละ บวกกับมกราคมไอตอนนี้ฟอร์มกำลังแบบเออเป็นตัวแทนในยูโรป้าเล่นตลอดแล้วก็ อาริซงเบเกอร์ก็มีเจ็บสองช่วงอ่ะเขาก็แทนอาริซงเบเกอร์ด้วย มีฟอเรสครับเมื่อมกราคมยื่นมาสิบห้าล้านเงินพอใช้ได้เลยนะแต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธเพราะมองว่ายังไงต้องเก็บไว้ใช้จนจบซีซั่นก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน ปีนี้ได้ลงเยอะขึ้นอย่างที่บอกทั้งยูโรป้าบอลถ้วยแล้วก็อาริซงเบเกอร์เจ็บได้ลงในพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้สล็อตต้องพยายามเกลี้ยกล่อมเคเลเฮอร์อีกครั้งหนึ่งครับนะอาร์เนอร์สล็อตต้องเกลี้ยกล่อมอีกรอบเพราะว่าหลายสโมสรเริ่มเห็นฝีมือมากขึ้นแล้ว ตอนนี้เริ่มมีทีมที่สนใจเคเลเฮอร์มากยิ่งขึ้นอ่าดังนั้นอันนี้คือคนแรกแล้วกันนะเท่าที่ผมอ่านดูนะครับ มีคนอื่นอีกไหม อ่ะคนต่อมา คือคนกลางในภาพนี้ครับหลุยส์ ดีอาซครับมีข่าวกับบาร์เซโลนาตลอดเลยแม้ว่าเรื่องเพดานเงินของบาร์ซ่าจะมีความจำกัดที่ต้องขายผู้เล่นก่อน คือถ้าเขาจะซื้อเขาก็ต้องขายผู้เล่นก่อนที่จะซื้อ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปตัดแล้วกันแต่โอกาสอาจจะยากหน่อยยกเว้นว่า เขาต้องขายผู้เล่นให้ได้ราคาแพงๆหลายคนก่อนส่วนเปเชเนี่ย เงินพร้อมแล้วก็ให้ความสนใจด้วยอีกทีมหนึ่งดังนั้นลิเวอร์พูลต้องรอดูครับว่าบาร์ซ่าหรือเปเอเชจะยื่นข้อเสนอเข้ามาไหมแล้วก็ต้อง พิจารณาแหละว่าถ้ายื่นมาเท่าไหร่ถึงจะพอใจหรือยื่นมาเท่านี้แล้วจะปฏิเสธหรือจะเก็บไว้ใช้อันนี้อาร์เนอร์สล็อตก็ต้องมาคุยกับทีมงานซื้อขายลิเวอร์พูลด้วย นะครับก็หลุยส์ ดีอาร์ตก็เป็นคนที่อนาคตยังไม่แน่นอนเป็นคนที่สองนะครับ คนที่สามก็คือคนที่ดีอาร์ตกอดอยู่ครับด้านซ้ายมือของที่เราเห็นในภาพเลยนะครับก็คือคอสตาซิมิกาส เพิ่งต่อสัญญาระยะยาวไปเมื่อเดือนกันยายนสองพันยี่สิบสาม เป็นสัญญาระยะยาวเพิ่มไปแต่ตอนนี้เป็นสำรองทั้งโรเบอร์สันอยู่แล้ว ยังมาเป็นสำรองโจโกเมสอีกคนหนึ่งด้วย ทำให้เขาดูที่จะเป็นส่วนเกินของทีมหรือเปล่าตรงนี้สล็อตก็ต้องมาตัดสินใจเหมือนกัน นะดูทรงแล้วก็อาจจะขายกันได้ถ้าทำเงินได้ประมาณหนึ่งคนนี้ก็อนาคตอาจจะยังไม่แน่นอนนะซิมิกาส ก็รอดูกันนะครับสามคนแล้วนะเราลองนับกันสิ แล้วก็มาอันต่อมาครับเขาก็พูดถึงพวกแก๊งตัวยืมต่างๆนานานะครับ นะ เช่นฟาบิโอคาวาโยที่เขาเขียนถึงนะ แล้วก็ไทเลอร์มอร์ตันนะครับสองแข้งที่ไปยืมตัวในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับฮัลซิตี้ นะครับ ก็เดี๋ยวในช่วง pre-season ก็ต้องมาทดสอบฝีเท้ามามาให้อาร์เนอร์สล็อตเห็นก่อนว่าจะชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบนะครับ เออ ส่วนเซฟฟานเดนเบิร์กอันนี้ก็ฟอร์มยอดเยี่ยมเหมือนกันกับทางไมล์มีสถิติเป็นเขาเรียกว่าเรตติ้งสูงสุดของ WhoScored ครับสำหรับกองหลังที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ กองหลังอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีใน ห้า ลีกหลักยุโรปเซฟฟานเดนเบิร์กเป็นคนที่มี stat high rating นะครับ highest highest rate นะครับหรือว่า rating หรือว่าเกรด rating อ่ะ เจ็ดจุดศูนย์สองเนี่ยเยอะที่สุดสำหรับกองหลังอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ดังนั้นต้องรอดูครับเป็นฮอลแลนด์เหมือนกันด้วย เป็นเนเธอร์แลนด์เหมือนกันด้วยไม่รู้ว่าอาร์เนอร์สล็อตจะเปิดโอกาสให้โอกาสไหม แต่เขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วนะว่า ถ้าเขาคุยกับกุนซือแล้วเขาไม่ได้รับโอกาสเขาจะขอย้ายหรือไม่ก็ยืมตัวมากกว่า เพราะกับอายุของเขาตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือโอกาสลงเล่นตัวจริงเนี่ยเออแล้วเขาก็ อย่างไปไม้เนี่ยก็เป็นตัวจริงและเป็นตัวหลักเลยฮะ อ่ะแล้วก็จะมีจริงๆเนี่ย เขาไม่ได้พูดถึงลุคแชมเบอร์นะ แต่ผมว่าลุคแชมเบอร์เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีกับวีแกนส์เป็นแบ็กซ้ายที่ถนัดเท้าซ้ายและเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยก็น่าสนใจ เดี๋ยวรอดูว่า ทีมงานจะตัดสินใจกันยังไง ส่วนคนที่ อนาคตไม่แน่นอนแน่ๆเลยเนี่ยก็คืออ่ะ ยืมตัวกับคาร์ดิฟครับขวาบนครับ นั่นก็คือเจ้านัทฟิลิปนะ ก็ต้องดูว่ายังไงผมว่าน่าจะโดนขายแหละนัทฟิลิปนะฮะ นัทฟิลิปมีคาวินแรมซี่อีกอนาคตไม่แน่นอนสุดๆเลยเพราะว่าบาดเจ็บบ่อย ก็ว่ากันไปแบบไปยืมตัวสองที่ก็เจ็บทั้งสองที่เลยนะดวงไม่ดีจริงๆ นะครับส่วน สามคนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะจัดอยู่ในโหมดไม่แน่นอนไหมแต่เขาก็เขียนนะว่าโมซาร่าเนี่ยสโมสรมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมในซีซั่นหน้าไม่ว่าจะต่อสัญญาได้หรือไม่ได้ก็ตามเดี๋ยวจะคุยสัญญาก่อนแต่แบบ ยังเชื่อว่าซาร่าไม่ไปไหนเขามองแบบนั้นนะสโมสรมองแบบนั้นแล้วก็ฟานไดกับอาร์โนนี่ก็คือสถานการณ์เดียวกันเดี๋ยวลิเวอร์พูลก็ต้องคุยสัญญากับทั้งสามคนในซัมเมอร์นี้แน่เพราะสัญญาจะเหลือคนละหนึ่งปี แต่ ไม่ได้พูดถึง ในเนื้อเนี้ย เนื้อข่าวที่ Android เขียนเนี่ยไม่ได้พูดถึงดาวินนูนเยสครับดังนั้นดาวินนูนเยสก็น่าจะได้ไปต่อกับทีมเหมือนกัน เนาะ เอ่อสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือระบบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าที่อาร์เนอร์สล็อตจะต้องจัดการทีมให้ดีเลยเพราะว่าที่ผ่านมายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็คือรอบแบ่งกลุ่ม มีสามสิบสองทีมใช่ไหมแบ่งเป็นแปดกลุ่มก็ว่ากันไปแล้วก็กลุ่มละสี่ทีมเตะรอบแบ่งกลุ่มหกนัดเหย้าเยือน ทั้งหมดหกนัด แต่ปีหน้ามันเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นสามสิบหกทีม แล้ว แบ่งเป็นแบบ เป็นจัด seed อ่ะแบบมี pot หนึ่ง pot สาม pot pot หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ จัดโปรแกรมมาเจอกัน pot หนึ่ง pot สาม pot สี่ แปดทีม เจอกันแบบว่าสุ่มบ้านอาจจะแบบว่าเล่นเล่นเยือนใส่ทีมนู้นแต่อาจจะมาเล่นเหย้ากับใส่อีกทีมนึงโดยที่ไม่ต้องเล่นเหย้าเยือนอ่ะ ไม่ต้องเล่นหนึ่งทีมเหย้าเยือนแต่จะเจอแบบ จะมีโปรแกรมแปดนัดในรอบแบ่งกลุ่มอ่ะ แต่เป็นแปดนัดที่ไม่ได้เล่นเหย้าเยือนอ่ะสุ่มอ่ะเยือนสี่เหย้าสี่ แปดทีมที่เจอ แล้วก็แบ่งแต้มเข้าไปใครจบแปดอันดับแรกแปดนัดนะแปดนัดใครจบแปดอันดับแรกเข้ารอบสิบหกทีมไปเลยส่วน หลังจากแปดอันดับขึ้นมาเนี่ย อีกสิบหกทีมเนี่ยอีกสิบหกทีมต้องมาเล่นเพย์ออฟอีกสองนัดนั่นแปลว่าถ้าจบแปดอันดับแรกได้ก็เล่นแปดนัดนั่นนั่นแปลว่าโปรแกรมมากกว่าปีที่มากกว่าที่ผ่านมาอย่างน้อยๆสองนัดแน่ คือเอาแค่ธรรมดาพื้นฐานก็แปดนัดแล้วแล้วถ้า สมมุติลิเวอร์พูลเราจบเกินอันดับแปดไปจบที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดอะไรก็ตามก็ต้องไปเล่นเพย์ออฟเหย้าเยือนอีก พอถ้าเล่นเหย้าเยือนก็เพิ่มอีกสองนัดอีกเท่ากับว่า ถ้าไปเล่นเพย์ออฟนะรอบแบ่งกลุ่มอย่างเดียวแปดนัดไปแล้วมันจะเป็นอะไรที่โอ้โหโปรแกรมเพิ่มมาเพียบเลยนะฮะ มันก็ ต้องมาจัดการให้ดีเลยครับว่าปีหน้า ขุมกำลังมันต้องแน่นพอสมควรนะ โปรแกรมแชมเปี้ยนลีกมันเพิ่มอย่างต่ำ สองถึงสี่ นัด ในรอบแบ่งกลุ่มอ่ะ เออแต่ถ้าเราจบแปดอันดับแรกได้เราก็ไม่ต้องไปเล่นเพย์ออฟเราก็จะเล่นแค่แปดนัดแต่ก็มากกว่าที่ผ่านมาอยู่ดีไงเพราะว่าที่ผ่านมาเล่นหกนัดอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ผมกลัวว่าผมจะอธิบายไม่เข้าใจอ่ะประมาณนี้ส่วนอันนี้ มันเป็นรายงานจากสื่อที่ชื่อว่า Sport Zone ซึ่งสำหรับผมเป็นสื่อ tier ระดับ ไม่สูงครับล่างๆแล้วกันฟังหูไว้หูครับเป็นสื่อที่แนว gossip เขาบอกว่า ฟานไดค์เนี่ยได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกติดตามสถานการณ์อยู่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแล้วรอดูว่าฟานไดค์จะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลได้ไหม อย่างที่สองก็คือ มีสโมสรในซาอุครับ ทีมหนึ่งผมอ่านชื่อไม่ออกเอาเป็นว่าแต่ไม่ใช่ทีมใหญ่นะแต่อยู่ในซาอุแหละมียื่นข้อเสนอเข้ามาให้กับทางฟานไดค์แล้วด้วยจริงไม่จริงไม่รู้ครับ แล้วก็อย่างที่สามเขาบอกว่าฟานไดค์เบื้องต้นอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อมากกว่าแต่ but is not inflexible flexible มันแปลว่ายืดหยุ่น in เติมคำว่า in หน้า flexible ไปแปลว่าไม่ยืดหยุ่น ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่า อยากอยู่ต่อแต่พอมี but เนี่ยคำว่าแต่เนี่ยมันจะเป็นคำว่ามันจะเป็นการแย้งกับประโยคข้างหน้าแต่ไม่ยืดหยุ่นไม่ยืดหยุ่นคืออะไรวะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นอ่ะมันก็บอกหลักๆเลยก็คือบอกว่าบาเยิร์นสนใจแล้วก็ตัวนักเตะอยากอยู่ลิเวอร์พูลต่อแต่ว่า ไม่ยืดหยุ่นบางอย่างผมก็ไม่เข้าใจว่าไม่ยืดหยุ่นอะไรนะครับ ส่วนมากันที่อันนี้กันบ้างนะครับ ลุชาเลล กีทริด้านะครับเป็นกองหลังนะครับของทางเฟเยนูร์ด นะที่เล่นในทั้งแบ็คขวาเล่นในทั้งเซนเตอร์เล่นในทั้งมิดฟิลด์ตัวรับ สารพัดประโยชน์และเป็นรองกัปตันเป็นนักเตะคู่บุญคนหนึ่งนะครับของอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็มีข่าวกับเราเนาะที่เราเห็นว่าเขามาดูเกมที่ลอนดอนสเตเดียมเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับทาง เวสต์แฮมสองต่อสองเมื่อสุดสัปดาห์ แต่ว่าสื่อเจ้าหนึ่งครับของฮอลแลนด์ที่ชื่อว่า เอ ดี ดอท เอ็น แอล เนี่ย confirm ว่าไอ้การที่เขามา ดูลิเวอร์พูลเตะกับเวสต์แฮมเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะมาย้ายมาลิเวอร์พูลแน่ๆนะแต่ว่ามีโอกาสแหละ ถ้าเกิดว่า เขาก็พูดเชิงว่าถ้าเกิดว่าสล็อตแบบ request ให้มาเขาก็อาจจะมาร่วมงานกับสล็อตที่นี่ก็ได้สัญญาเหลือปีเดียวด้วย ยังไงมันก็เหมือนเป็นการบีบบังคับว่าเฟเยนูร์ดถ้าไม่อยากเสียฟรีก็ต้องขายเพราะนักเตะไม่มีท่าทีจะต่อสัญญา นะครับ เขาบอกว่าณตอนนี้ยังไม่มีการนะครับ ยังไม่มีการแบบพูดคุยหรือว่าเจรจากันนะแต่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะแอบสนใจแหละแต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยแล้วก็มีหลายทีมที่สนใจ ตัวของกีทุยด้าด้วย นะ ดังนั้นสิ่งที่อยากย้ำเพื่อนๆก็คือณเบื้องต้น สนนะอาจจะสนแต่ยังไม่ได้คุยกับนักเตะ ยังไม่ได้ไปเจรจาหรือใดๆทั้งนั้นซึ่งมันก็ยังไม่ได้แปลว่าเราจะไปเอาแน่ๆถูกไหม แล้วในนี้มีอ่ะมีบอกอย่างนึงด้วยเขานอกจากเขาไปดูเกมลิเวอร์พูลแล้ว เหมือนเขาไปดู ไปดูเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งด้วยคือเขาได้พักไงมันมีหลายคนที่ได้พักนะครับใน ในทีมเฟเยนูร์ดที่เดินทางมาที่ลอนดอนเหมือนกับมีไอ้เจ้ากองหลังที่ชื่อว่าฮันโก้เนี่ยมาดูเกมสเปอร์ด้วยเห็นไหมก็กระจายกระจายกันไปดูแล้วก็เหมือนเขาไปดูเพื่อนเขาด้วยไคเซนซิโอ ไคเซนซิโอซัมเมอร์วิลเนี่ยเขาบอกเป็นเพื่อนกันตอนที่อยู่เฟเยนูร์ดเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวรุ่ง academy เหมือนกันแบบเป็นเพื่อนกันเลย แต่สิ่งหนึ่งอะพูดถึงตรงนี้หน่อยเราเริ่มเป็นข่าวกับนักเตะดัตช์เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์วิลหรือว่าจะเป็นกีทุยด้าอะไรแบบเนี้ย มันมีผมพูดให้ฟังเลยนะมันมีคนหนึ่งก็คือเรดลี่ชไนเดอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะชไนเดอร์ ออกมาเตือนครับว่า ใช่ชไนเดอร์ป่ะวะ เออไม่ไม่ชไนเดอร์ก็ฟานเดอร์ฟาร์อ่ะสักคนเนี่ยสองคนเนี้ยอ่ะแต่แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นชไนเดอร์นะ หรือฟานเดอร์ฟาร์วะ <laughs> เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขาเตือน เขาเตือนลิเวอร์พูลแล้วเขาก็เตือนอาร์เนอร์สล็อตว่าอย่าอย่าให้ทีมอ่ะมีแต่นักเตะดัตช์เยอะจนเกินไปเพราะเดี๋ยว พวกนักเตะดัตช์พอมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะคุยภาษาแม่ก็คือคุยภาษาดัตช์ภาษาฮอลแลนด์ มันจะไม่คุยภาษาอังกฤษกันแล้วมันจะเกาะกลุ่มกันเหมือนตอนที่เขาอยู่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยมีรุดฟันนิตรอยมีคนนั้นคนนี้ แม่งก็ไม่คุยไม่คุยกับนักเตะสเปนคนอื่นเลยก็จับกลุ่มกันสี่คนคุยกันแต่คนฮอลแลนด์ทำให้แบบไม่เกิดไม่เกิดความสนิทสนมกันไม่เกิดสปิริตที่ดี เขาบอกว่ามีได้แต่ก็ไม่ควรจะเยอะเกินไปอ่ะ หรือไม่ยังไงก็ตามต้องทำให้นักเตะมันสนิทกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องชาติเดียวกันสนิทกันมันต้องสนิทกันหมดให้ได้ตรงนี้ก็จะเป็นการบ้าน ผมก็เห็นด้วยนะครับว่า ผมเห็นด้วยในในอีกเรื่องแต่ผมจะมีอีกเหตุผลหนึ่งนะเพื่อนๆผมมองแบบนี้ซื้อได้แต่ผมว่าไม่ควรซื้อนักเตะดัตช์เยอะไป เพราะเราดูสิขนาดนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์รวมกันก็ยังไม่ได้แบบว่าประสบความสำเร็จเลย ใช่ไหม ถ้าเราจะเอาแต่นักเตะฮอลแลนด์ผมว่ามันไปสู่ความสำเร็จยากมันต้องมีชาติอื่นๆเพราะนักเตะชาติอื่นๆก็จะมีตัวท็อปของตัวเองผมว่าไปซื้อตัวเก่งๆของแต่ละชาติมารวมกันดีกว่าแต่ไปซื้อ ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์แบบสมมตินะฮอลแลนด์ครึ่งทีมเงี้ยผมว่าแม่งไม่น่า work ผมว่าแม่งไม่น่า work เออเอามาได้อะผมว่าถ้าถามผมนะซัมเมอร์นี้เอามาสักคนนึงเอากีทุยด้ามาก็ได้ถ้าคุณเห็นว่ากีทุยด้าเป็นตัวสำคัญในการ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเงี้ยแต่ปีกอย่างเงี้ยโอ้โหมีตัวเก่งๆเพียบไม่ต้องเซนซิโออ่ะไม่ต้องไซเซนซิโอซัมเมอร์วิลคนเดียวหรอกมันมีปีกคนอื่นด้วย ผมมองแบบนี้นะผมมองแบบนี้ นะครับ มากันที่เรื่องราวของโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับ ซึ่งขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smartmatt ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้มากมาย รับประกันคุณภาพ สิบห้า ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เรื่องราวของคูดุสครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า เราทุกคนน่าจะเคยได้ยินข่าวกันมาตลอดนะว่าลิเวอร์พูลสนใจคูดุสตั้งแต่ก่อนมาเวสต์แฮมแล้ว แล้วแม้กระทั่งไปเวสต์แฮมแล้วลิเวอร์พูลก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์ของคูดุสอยู่เรื่อยๆแบบเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูล scout อยู่แหละนะครับ ล่าสุดนะครับเดวิดออนสตีนพูดใน YouTube ของของทางเป็นพอดแคสต์กึ่ง YouTube ที่เป็นคล้ายๆพอดแคสต์นะนะคุยเรื่องกับเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนี่แหละ ในของ Athletic ยู เค นะฮะเขาก็มีพูดถึงอนาคตของโมฮัมเหม็ดคูดูสไว้นะครับว่าคูดูสของเวสต์แฮมเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ก้อนหนึ่ง เบื้องต้นเชื่อว่าคูดูสน่าจะอยากแบบอยู่เวสต์แฮมต่ออย่างน้อยอีกสักปีนึงกำลังแบบเล่นต่อเนื่องเลยกำลังลงตัวเลย แต่ถ้าพอมันมีคำว่าค่าฉีกสัญญา มันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า สุดท้ายถ้ามีคนที่เงินถึงยื่นเข้ามาได้ค่าฉีกสัญญาตามนั้นเนี่ย ก็จะสามารถดึงตัวนักเตะไปได้ ออสตีนไม่ได้บอกครับ
Kudus, there's a release clause too.
ฟังใหม่
Kudus, there's a release clause too. Uh, he's newer to the club. He's done fantastically well so far. I suspect he'd be looking to stay for a bit longer, but we
นี่ไง นี่ไงเขาบอกว่า I sus x อะไรนะ สักอย่างหนึ่งแล้วเขาบอกว่า expect มั้งอ่ะคาดว่าเขาจะอยู่ต่อ to be longer อะไรแค่ไหนเขาบอกว่าเหมือนเหมือนกับคูดูสอาจจะอยากอยู่ต่อเพิ่มอีกสักหน่อย แต่ว่าพอมันมีค่าฉีกสัญญาเนาะทีนี้ออนสตีนไม่ได้บอกเรื่องของค่าฉีกสัญญาครับ แต่ว่าก็มีโมบี้เขาวิเคราะห์ว่ามันไม่น่าจะเกิน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านหรอกมั้ง ไม่น่าจะเกินนี้ แต่น่าจะดูตัวเลขประมาณนี้หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้าน เออ เป็นค่าฉีกสัญญาที่ ก็ได้กำไรอะทำกำไรได้เลยแหละนะครับสำหรับเวสต์แฮมอะแต่ว่าผลงานปีนี้เนี่ยยอดเยี่ยมนะจำนวนประตูที่ยิงทั้งในรายการยูโรปาลีกแล้วก็ในเกมลีกเนี่ยรวมกันแล้วรวมไปถึงมันมีลีกคัพด้วยเนี่ยผมนับดูแล้วนะเจ็ดลูกในลีกหนึ่งลูกในลีกคัพแล้วก็ห้าลูกในยูโรปาลีกเป็นทั้งหมด สิบสาม ประตูด้วยกัน สิบสาม ประตู ห้า แอสซิสต์ซึ่งพอผมไปค้นดูของหลุยส์ดีอาร์ตเท่าหลุยส์ดีอาร์ตเลยครับจำนวนประตูไม่ต่างจากหลุยส์ดีอาร์ตเลยแต่สิ่งที่เหนือกว่าครับคือเรื่องของการเลี้ยงกินตัวและสร้างการสร้างโอกาสยิงเหมือนจะมีโอกาสเกมนึงเนี่ยสอง สองสามครั้งเลยแต่โดยเฉพาะอันที่แบบเป็นจุดเด่นสุดๆเลยคือการเลี้ยงในทุกๆรายการเลยเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่สามกว่าๆต่อเกมแบบเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้กินตัวเลยนะเราจะเห็นว่าวันมันจะมี stat ตัวหนึ่งที่ผมจำไม่ได้ว่าผมเปิดมาในเน็ตแล้วผมเจอแต่ผมเล่าให้ฟังประมาณว่าเป็นหนึ่งในนักเตะในยุโรปที่เลี้ยงผ่านคู่แข่งเยอะที่สุดอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมลองลองเปิดดูซิใน WhoScored มันน่าจะมีระบุอะไรบางอย่างไว้เดี๋ยวผมลองเช็คคร่าวๆนะผมว่าเป็นตัว top ๆคนหนึ่งในยุโรปที่มีการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้เยอะแน่ๆอ่ะผมจะลองดูเลยนะ dribble เนี่ย อ่า เนี่ยเห็นไหมคูดูส ติด top three ครับ top three ของยุโรปเลยนะครับ ผมย้ำนะ top three ของ ห้า ลีกดังของยุโรปเลยที่ เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ต่อเกมมากที่สุดอยู่ที่ สามจุดสี่ ครั้ง เป็นรองแค่ สอง คนก็คือจามามูเซล่าแล้วก็เลรอยซานเน่ดังนั้นเนี่ย แล้วก็ stat เนี่ยของคูดูสเนี่ยต่อเกมในการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้มากกว่าโดกูเนี่ยนะ เราจะสังเกตว่าวันนั้นที่เราเจอเวสต์แฮมอ่ะ เรา เอาไม่อยู่เลยว่ะแบบตัวตัว นะดังนั้นจุดเด่นของไอ้คูดูสมันคือ อ่ะยิงประตูเนี่ย เพราะเท่าๆกับดีอาร์ตเลย แต่ไอ้ที่เก่งกว่าคือกินตัวเนี่ยเก่งกว่าดีอาร์ตอีกขั้นหนึ่งอะนะฮะเอออันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ อ่ะเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับคูดูสก็ลองมาคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันเล่นได้หลากหลายมากปีกซ้ายปีกขวากองหน้า playmaker มิดฟิลด์หาเหวอะไรแม่งเล่นได้หมดแม่งก็เป็นสารพัดประโยชน์ด้วยนะอืม คูดูสถ้าจำไม่ผิดเป็นกาหน้านะไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ฮอลแลนด์อ่ะดังนั้นอันนี้น่าสนใจครับคูดูสนะครับแล้วก็มีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วด้วยไงอันนี้ผมสนใจเลยนะโดยส่วนตัวผมชอบคูดูสมากกว่าโอเคทีนี้มากันที่ ฟันไดกับอันนี้ครับเหมือนจะเป็นคลิปที่บ่งบอกว่าจะมีการเปิดตัวเสื้อใหม่ของลิเวอร์พูลโอ้เห็นเห็นก็รู้แล้วดูในเสื้อคลุมดิมันคือเสื้อใหม่ที่เราเอามาให้ดูดูกันแหละเสื้อมันคลุมอยู่เห็นไหม เห็นปะเสื้อคลุมอยู่ ข้างในเห็นเลยว่าเสื้อใหม่แล้วก็จิบกาแฟที่มันเป็นลายเหมือนที่เสื้อเลยอ่ะ เออจิบน้ำอะไรสักอย่างแล้วก็ลายรถเวสป้าคันนี้ก็เป็นเหมือนลายเสื้อของลิเวอร์พูลเลยมันเหมือนเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกบางอย่างนะก็ เขาบอกว่าวันนี้นะครับตามเวลาอังกฤษคือแปดโมงตามเวลาอังกฤษแปดโมงเช้าจะเปิดตัวก็น่าจะเป็นเสื้อแหละชัวร์ๆตามเวลาเมืองไทยก็คือบ่ายสอง ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ดูกันกี่โมงนะครับ ดูคลิปนี้ไม่รู้ว่าดูกันกี่โมงแต่ว่าบ่ายสองเมืองไทยบางคนอาจจะมาดูย้อนหลังแล้วก็คงจะเห็นแล้ว ก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวมาดูว่าถ้ามาอยู่บนตัวนักเตะแล้วจะดูสวยขึ้นไหมนะ อืมเดี๋ยวมาดูกัน ทิ้งท้าย อ่ามีสองเรื่องที่จะทิ้งท้ายอ่ามาดูเรื่องนี้กันก่อนนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นะนั่นก็คือจูดลอนะฮะ อ่าเรื่องเอาเรื่องเดียวแหละผมขอตัดเรื่องสุดท้ายออกเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายเลย ลูกสาวของจูดลอจูดลอเป็นนักแสดงดังเนาะหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับนี่จูดลอคือคนนี้โอ้โหน่าจะเคยเห็นแสดงหนังอยู่เป็นประจำแหละนักแสดงดังมากฮอลลีวูดเลยลูกสาวเขาคือคนนี้ครับแต่ว่าปัจจุบันไม่ได้ทรงนี้แล้วนะรูปนี้อาจจะเก่าหน่อยเป็นสมัยที่ลูกสาวเขายังไม่ได้ตัดผมสั้นอะไรแบบนี้นะ ลูกสาวเขาชื่อว่าไอริสลอ อ่าในภาพนี้ผมไม่รู้ว่าปีไหนผมแค่ไปหามาที่ถ่ายรูปกับคุณพ่อเขาแต่ว่าปัจจุบันผมสั้นแบบนี้แล้วครับเป็นนางแบบแล้ว อายุยี่สิบสามปีครับอ่าโตแล้วล่ะครับยี่สิบสามปีฝรั่งนี่คือโตแล้วใช้ชีวิตได้เลยคุณจะ แต่งตัวจะยังไงจะทรงผมอะไร ฝรั่งเขาจะค่อนข้างปล่อยลูกนะแล้วก็นี่ครับล่าสุดครับมีภาพจับได้ว่า ไปเดินครับเดทกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเรายังไม่รู้ว่าใช้สถานะเป็น girlfriend เป็น boyfriend กันหรือยัง เป็นแบบว่าเป็น in relationship หรือยังเรายังไม่รู้แต่ที่แน่ๆไอริสรอ กับเทรนต์ นะ ไปเดทกันแล้วครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าสถานะจะก้าวข้ามอ่ะอันนี้ตอนที่แบบ นี่เดินแบบนะคือเขาเป็นเดินแบบ เป็นนางนางแบบเลยหน้าสวยเลยนะแต่ว่าช่วงหลังตัดผมสั้นนะครับ นี่โอ้โห แหมเทรนต์เราไม่ธรรมดานะเล่นลูกลูกดาราดังเลยนะแล้วก็เป็นนางแบบด้วยนะ เออเอาสิเอาสินะเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับนอกสนาม เรายังผมว่าผมยังไม่เคยเห็นก่อนอันนี้แบบไม่เคยเห็นเทรนต์มันจะมีแฟนอะไรนอกสนามเลยนะ ใช่ป่ะหรือถ้ามีแล้วแบบเราไม่รู้อะแต่ว่าอันนี้มันพอมันมีแฟนกับคนดังอะมันมันมีปาปารัสซี่มาถ่ายอะครับอันนี้อยู่ที่ลอนดอนเลยนะครับอยู่ที่ลอนดอนอ่าเทรนต์ในช่วงวันหยุดก็ไปเที่ยวลอนดอนไป เออเดทซะหน่อยนะฮะอ่ะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ออกไปกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารแล้วก็ไลฟ์สดต่างๆนะครับวันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสามารถ donate กดส่ง Super Chat กดส่ง Super Sticker กดสมัครสมาชิกหรืออะไรต่างๆนานาได้เลยนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดี